ดีครับเพื่อนๆ YouTube ผมช่างปานเมืองนนท์นะฮะ วันนี้ผมจะมานำเรียนเกี่ยวกับเรื่อง สายไฟฟ้าขนาดสายไฟฟ้าที่เรา ใช้นะฮะเพราะว่า บาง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 ลักษณะเรายังสับสนเรื่องสายไฟนะฮะ ในกรณีเราขอไฟ สิบห้า แอมป์เนี่ย เราต้องเดินสายเมนเพื่อไปรับ หม้อแปลงที่ การไฟฟ้ามา มาติดตั้งจากมิเตอร์เราเนี่ยนะ เป็นสายหน้าตัด สิบหก square มิลนะเขาเรียกสาย สิบหกนะฮะ เพราะว่าในระเบียบใหม่เนี่ยต้องใช้สาย สิบหกนะฮะ เพื่อมาเข้าแผงไฟมีสายดินลงกาวเรียบร้อยผ่านการตรวจแล้ว การไฟฟ้าถึงจะมาติดให้เรานะฮะ ส่วนความรับผิดชอบความปลอดภัยในบ้านเนี่ยเป็นหน้าที่ของเรา เมื่อการไฟฟ้าได้ปล่อยกระแสลงมาแล้วเนี่ยเขาจะไม่รับผิดชอบทั้งสิ้นนะฮะ เขาจะรับผิดชอบเฉพาะ ภายนอก อ่าฉะนั้นความรับผิดชอบภายในเนี่ย ก็เป็นหน้าที่ของเจ้าของบ้านผู้อยู่อาศัยนะครับซึ่งในระเบียบมันเป็นอย่างนั้นนะฮะ เมื่อเขามาตรวจเรียบร้อยเขาก็จะแจ้งไปให้ฝ่ายจำสาย มาจำอีกทีหนึ่ง ก็เป็นอันว่าเสร็จ การขอหม้อ มีไฟ สิบห้า แอมป์เดินไปในบ้านนะถูกต้อง นี่ลักษณะการใช้สายในบ้านเนี่ยบางคนไม่เข้าใจว่า ใช้อะไรก็ได้ขอให้ไฟมันติดอะไรอันตรายที่สุดนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมว่าอย่าละเลยนะฮะ เพราะอย่างกรณีปลั๊กไฟเนี่ยที่เราใช้กันเนี่ยนะฮะ ควรจะใช้สาย สองจุดห้า square มิล มีสายกาวด้วยยิ่งดีสายกาวก็จะเป็นสีเขียว นะฮะเราก็ ต้องใช้ให้ตามมาตรฐานเป็นสายกาวนะฮะก็สายกาวก็ต้องไปจำที่ ที่แผงไฟพอแผงไฟก็จะบังคับให้มีกาวลงดินเข้าไปนะฮะ ก็จะปลอดภัย เราเซียรี่ได้ไม่ควรเกินสี่จุด สี่จุดนี่ถือว่ามากแล้วนะฮะ ต่อเมนเส้นหนึ่ง สองจุดห้าเนี่ยนะฮะถือว่ามากแล้ว ฉะนั้นและส่วนสายดวงไฟก็ใช้ประมาณ หนึ่งจุดห้า square มิล เมื่อก่อนเขาก็อนุญาตให้ใช้สายสายหนึ่งเมื่อ นานมาแล้วเนี่ยนะ ตอนหลังระเบียบเขาก็จะเปลี่ยนใหม่ให้ใช้ หนึ่งจุดห้า square มิล เป็นสายดวง จะเป็นนีออนดวงดาวไลท์อะไรก็แล้วแต่สวิตช์ นะก็ต้องแยกสายต่างหาก อ่าและที่ผมเคยนำเรียนใน ใน รุ่นก่อนๆนั่นที่ให้ทราบเนี่ย เราก็แยกเป็นระหว่าง เบเกอร์เนี่ยเราแยกระหว่าง ไฟควบคุมดวงไฟกับปลั๊กนะฮะให้แยกให้แยกถึงกัน แยกเป็นคนละตัวกันนะฮะ เพื่อความปลอดภัยและสะดวกในการแก้ไขนะฮะ อย่างกรณีสายแอร์เนี่ย ซึ่งผมไปแก้ แนะนำ บ้านที่นับถือกันอะไรก็แล้วแต่เนี่ย บางคนก็จะมักง่ายหน่อย เดินแค่สาย สองจุดห้า พอแอร์แอร์ตันกว่าเนี่ยผมบอกว่าไม่ได้มันอันตรายโหลด ควรจะใช้อย่างสายสี่ขึ้นไป มีบางบ้านก็บอกว่าเอาแล้วแต่ช่างแล้วกันแนะนำยังไงก็ได้ผมก็ถามว่าห้องนี้จะมีโครงการจะติดแอร์เพิ่มไหม เขาบอกมีฮะมีผมบอกงั้นเดินทีเดียวเลย คุณเดินสายหก square มิลไปเลย เอาไปทิ้งไว้โดยตำแหน่งเลยแล้วคุณจะเชื่อมจะต่อยังไงคุณก็ไม่ต้องไปเดินสายอีกแล้วเพราะฝ้านี่จะปิดหมดแล้ว คุณก็จ้ำจากเนี้ย ไปเลย นะจ้ำจากสายตัวเนี้ยไปเลยไปเรียกแอร์อีกตัวหนึ่ง โดยที่คุณไม่ต้องไปเดินสายอะไรใหม่หมดไม่ต้องไปเดินนะทำทีเดียวเลยนะฮะ ซึ่งผมก็ได้แต่แนะนำ งานไฟเนี่ยมันมีแต่การใช้เพิ่ม ถ้าเผื่อสายเราทำให้ได้ขนาดเนี่ย มันก็จะได้ประโยชน์กับตัวเรานะไม่ได้ได้ประโยชน์กับใครหรอกครับ แล้วสายไฟเนี่ยแต่ละชนิดเนี่ยทำคล้ายกัน แต่ถ้าเผื่อเราไม่ใช่ช่าง ไม่ได้ศึกษากันจริงๆเนี่ย ก็คิดว่ามันเหมือนกันหมด แต่ผมผมนำเรียนว่าสายไฟเนี่ย ไม่เหมือนกันหรอกครับคุณภาพแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันราคาก็ต่างกัน ฉะนั้นราคาที่ถูกกว่าจะไปเทียบเท่าราคาที่มาตรฐานเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะฮะ แม้กระทั่งการชั่งน้ำหนักเนี่ยผมเคยเทียบให้ลูกค้าดูนะฮะ น้ำหนักสายเนี่ยราคามาตรฐานกับราคาที่ต่ำลงมาเนี่ยน้ำหนักต่างกันเลยนะสายไฟเนี่ย ฉะนั้นเนื้อทองแดงเนี่ยมันต่างตรงไหน เนื้อทองแดงมันหายไป แต่เราใช้ชั่วคราวไม่ทันสังเกตมันก็เหมือนกันหมดนะเหมือนเราก็มองดูธรรมดาหมดปกติหมดนะฮะ ผมก็เลยนำเรียนในสิ่งที่เป็นประโยชน์เหล่านี้แหละครับ ให้เพื่อนได้ทราบว่า ความปลอดภัยของไฟฟ้านี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุด เมื่อกระแสไฟไฟฟ้าก็ปล่อยมาแล้วจะเกิดไฟเสียหายเนี่ย การไฟฟ้าเขาไม่รับผิดชอบหรอกครับ นอกจาก เราเป็นเจ้าของบ้านต้องดูแลกันหมั่นตรวจสอบ นะ การไฟฟ้าทุกอย่างนะเพราะว่าพวกไฟฟ้านี่เวลามันเกิดเหตุนี่มันเร็วมากครับ ภายในไม่กี่วินาทีเนี่ยมันเปลี่ยนสภาพไปทุกอย่างเลยซึ่งเห็นเป็นตัวอย่างได้มากมายเหลือเกินครับสวัสดีครับผมช่างปานเมืองนนท์ครับ